หุ้นเด่นของเราดีกว่านะครับ ถือโอกาสอัปเดตเลยเพราะว่ามีตัวเลขเอ่อ market share
อืม
ออกมาสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ
ดีเนาะ
แล้วก็วันนี้มีประชุมบอร์ดค่าแรงด้วยก็ลุ้นๆว่าเผื่อจะมีข่าวดีนะครับสำหรับ
ขึ้นค่าแรง
consumption นะก็คือวันนี้เลือก OSP มานะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายอัปเดตส่วนแบ่งการตลาดนิดนึงนะล่าสุดเดือนพฤศจิกาใช่ไหมฮะออกมาแล้ว
อืม ใช่แล้วค่ะ เขาจะออกเป็นรายเดือนนะคะ แต่ว่าเราไม่มีตัวเลข คือคุณผู้ชมก็จะถามบ่อยนะว่าดูจากไหนได้บ้าง ไม่มีตัวเลขที่เป็น Public นะคะ ก็ทางทั้งสองบริษัทเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการใน Industry เนี่ยไม่ใช่แค่ Energy Drink ค่ะ จะชาเขียว จะเซเป้ Functional Drink เองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการซื้อข้อมูลจาก เอ ซี Nielsen นะคะ แล้วก็จะมีรายงานมูลค่าตลาด มูลค่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย เป็นราย month เป็นรายเดือนมา เพราะนั้นล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะของทั้งสองบริษัทเลยทั้งโอสถสภาและคาราบาวเนี่ยเรียกว่าปรับตัวขึ้นได้ทั้งคู่ คือปกติแล้วเวลาตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งก็จะลงนะ แต่ของเดือนพฤศจิกเนี่ยขึ้นทั้งคู่นะคะ ถ้าเอาคาราบาวก่อนละกันค่ะ เป็นในเชิงของ volume เราก็จะดูสองมิตินะ volume กับ value นะคะ volume ก็คือเชิงปริมาณ ไม่ได้เอาราคาขายเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูเป็นจำนวนขวดเลยค่ะที่มีการขายออกไป ของคาราบาวเนี่ยเขาขึ้นนะคะ จาก ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าจุดหก ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าธันวาเนี่ยคือเขาลุ้นว่าจะไปแตะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเป็น new high ของเขานะคะ ด้วยความที่เดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาเนี่ยก็จะกลับมาทำโปรโมชั่นใน ซี วี เอส ในร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็เลยทำให้ตัว Market Share เนี่ยดึงขึ้นมาได้ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของ value ค่ะ ของคาราบาวเองก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ประมาณสัก สามสิบ ปิบนะ จากเดือนก่อนหน้า ยี่สิบสองจุดแปด ก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นการทำโปรโมชั่นเร่งให้ตัวปริมาณขายเพิ่มขึ้นแล้ว ทำให้ value ตัวมูลค่าค่ะของการขายเอา P คูณ Q ออกมาเนี่ยก็เติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัว market share ก็ขึ้น พอมาดูอย่างโอสถสภาคนที่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ก็ปรับตัวได้ดีขึ้น ก่อนหน้าเนี่ยช่วง quarter สามเขามีน้ำท่วมไปตอนภาคเหนือนะคะ ที่ภาคเหนือน้ำท่วม แล้วก็เป็นพื้นที่หลักของทางโอสถสภาเขาเนี่ย market share เขาหล่นหลุดต่ำไปกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็เดือนตุลาคมก็กลับมานะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนก็ยังขึ้นต่อค่ะ มาเป็น สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้เป็นส่วนแบ่งการตลาดในเชิงของมูลค่านะคะ เป็นรายได้ เป็นราคาคูณกับปริมาณเรียบร้อย ก็ขยับขึ้นมาได้ สี่สิบ basis point จากเดือนก่อนหน้า ถ้าสรุปเนี่ยก็คือขึ้นได้ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งโอสถสภาแล้วก็คาราบาว เวลาขึ้นแบบนี้ก็ต้องมีคนที่เสียนะคะ ก็เป็นกระทิงแดงค่ะ เป็นเบอร์สามนะคะ แล้วก็คิดว่ามีเจ้าอื่นๆอีกนะที่เสียนะคะ เพราะว่าสองคนรวมกันนี่ market share ขึ้นมา เจ็ดสิบ basis point นะคะ ขึ้นมาเจ็ดสิบ pip อ่ะ กระทิงแดงก็เสียประมาณสัก สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นอีก สามสิบ ก็จะมาจากเจ้าอื่นๆนะคะ ก็ถือว่า win ทั้งคู่สำหรับเดือนพฤศจิกายนทั้งโอสถสภาแล้วก็คาราบาวนะคะ ก็คาด
ครับ
คาดว่าพอมันทรงแบบนี้แล้วเนี่ย คิว สี่ เนี่ยผลประกอบการเขาน่าจะดีขึ้นกันทั้งคู่นะคะ โดย key หลักๆก็จะมาจากรายได้ของในประเทศนะคะ ตัวมูลค่าตลาดเครื่องดื่มชูกำลังปรับตัวได้ดีขึ้น year on year นะคะ แล้วก็ทั้งสองคนก็อย่างที่เล่าเรื่อง market share ไปว่า gain ได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นควรจะต้องมาหนุนในแง่ของรายได้ของในประเทศนะคะ ของโอสถสภาเนี่ยด้วยความที่ คิว สาม เขาสะดุดไปค่อนข้างเยอะค่ะ มีเป็นการ write off โรงงานแก้วที่พม่านะคะ ที่ขายออกไปแล้วก็book ขาดทุนเข้ามาเป็นระดับพันล้านเลย เพราะฉะนั้นกำไรเอ่อเรียกว่า bottom line ของใน คิว สาม เนี่ยติดลบนะคะ ขาดทุนไป แต่ core profit เนี่ยประมาณสัก หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทีนี้มาใน คิว สี่ เนี่ยแน่นอนว่าบรรทัดสุดท้ายมันจะกลับตาลปัตรเลยค่ะ จะขาดทุน Q ที่แล้ว Q นี้จะกำไรนะคะ แล้วกำไรด้วย core profit ที่คิดว่าถ้าไม่ทรงก็ดีขึ้นเล็กน้อย ถ้าเทียบกับ Q ที่แล้ว แต่ year on year จะเติบโตได้นะคะ แต่โรงงานพม่าที่book ขาดทุนไป คิว สาม เนี่ย คิว สี่ เดี๋ยวมี book กำไรค่ะ book กำไรเข้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ก็จะ on top เข้ามาช่วยในส่วนของตัว net profit นะคะ ให้ปรับตัวได้ดีขึ้น ตอนนั้น คิว สี่ ก็จะเป็น Q ที่สดใสอีก Q หนึ่งของโอสถสภานะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจของในประเทศค่ะที่เป็นตัว
ครับ
drive นะคะ ต่างประเทศเนี่ยพม่าเนี่ยคิดว่าจะกลับมาเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง นะ คิว หนึ่ง คิว สอง ปกติจะเป็น high season ของที่พม่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาช่วยหนุนอีกทีนึงก็จะเป็น first half ของปีหน้า คิว สี่ เป็นในประเทศเป็นหลักก่อนค่ะ ตัวกำไร ของจบปี สองพันยี่สิบสี่ โอสถสภาเนี่ยก็คงจะติดลบอยู่พอสมควร เพราะว่ามีรายการพิเศษนะคะ แล้วก็ด้วยฐานที่ต่ำค่ะ ปีหน้าถ้าเราดูบรรทัดที่เป็น net profit เนี่ยจะโตเยอะเลย จะโตมา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มันมาจากฐานที่ต่ำของปีนี้ด้วยนะคะ ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะกลับมามีกำไรที่สดใสอีกปีหนึ่งของโอสถสภา ราคาเป้าหมายเรายัง ยี่สิบแปด บาทเหมือนเดิมนะคะ ของคาราบาวเนี่ยวันนี้เทรดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เท่านะคะ ส่วนโอสถสภาเนี่ยยี่สิบ เท่า สิบเก้าถึงยี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นห่างจากคาราบาวเนี่ย หก เท่า เยอะไปหน่อยค่ะ ปกติธรรมชาติ gap เนี่ยจะประมาณสัก สามถึงสี่ เท่านะคะ อันนี้ก็ต่ำกว่าอยู่พอสมควรนะคะ ก็ทั้งแนวโน้มโมเมนตัม คือส่วนแบ่งการตลาดขึ้นแล้วทีนี้เราใจชื้นแล้วนะคะ แนวโน้มกำไรก็จะปรับตัวดีขึ้น ปีหน้าคิดว่าน่าจะเติบโตได้ แล้วก็เป็นตัวที่laggard ถ้าเทียบกับในกลุ่ม Energy Drink แต่ก็มีแค่สองตัวนะที่อยู่ในตลาดนะคะ ก็laggard กว่าคาราบาวอยู่พอสมควรเลยค่ะ ก็น่าสนใจอยู่ในโซน valuation ที่ไม่แพง ก็แนะนำซื้อเหมือนเดิมค่ะ
ครับสามวันล่าสุดนี่ก็คือเป็นแท่งเขียวแบบว่าฟื้นสวนเซ็ตขึ้นมาได้เหมือนกันนะก็น่าจะสะท้อนเห็นถึงความแข็งแรงของในฝั่งของ
อืม อืม
Domestic Play แล้วก็นโยบายต่างๆของภาครัฐตอนนี้ก็ต้องพยายามแบบกระตุ้นเรื่องของกำลังซื้อเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยดังนั้นโอสถสภาก็น่าจะได้อานิสงส์
ครับใช่
นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าค่าแรงขึ้นน่ะอย่างที่บอกก็น่าจะเป็นตัวที่แบบ หนุนในแง่ของกำลังซื้อนะครับอาจจะไม่ได้บริโภคแบบเกิน
อืม
วันละสองขวดอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าอย่างน้อยคือโอกาสที่จะเห็นเห็นการขยับ
<chuckles> บ่เกินห้ามเกินวันละสองขวด
ราคาหรือว่าไปซื้อตัวสิบสองบาทมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีลุ้นๆมีช่วยตรงนี้มาบ้าง
เออ ใช่ใช่ครับ
นะครับ ราคาเป้าหมาย ยี่สิบแปด บาทนะโอสถสภาเราเลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ